แมวเหมียวเด็กน้อย โอ้โห หลับสบายใจเลย บุญชอบ บุญชอบนอนหลับสบายเลย พักผ่อนสบายสบายอากาศกลางวันมันร้อนเนาะ นอนพักผ่อนในร่มสบายใจ ทางไหนอีกล่ะ ทางนี้ดูโอ้โห นอนกันเต็มเลยครับ นอนกันพักผ่อนหย่อนใจสบายใจ ทรัพย์ทวี มณีนินมณีทรัพย์มณีโชค น้องทองน้อง ใครอยู่ในพาน <laughs> สมบูรณ์ สมบูรณ์นอนในพาน โอ้โห ขึ้นไปนอนหลับสบายเลย <laughs> หลับสบายเลยน้องเงินขาว นอนกันตรงนี้ <laughs> นอนกันตรงนี้เต็มเลยครับ น้องเงินขาว มณีทรัพย์ อันนี้ก็นอนอยู่กับใคร พิชิตชัย หลับสบายตุ้ยนุ้ยเต็มไปหมดแล้ว นอนกันตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็มีครับ เพชรดำน้อยอยู่นอนข้างล่าง เพชรดำน้อยนอนกับพื้นซีเมนต์เย็นสบายดี มาทางนี้ที่ใครนั่นใครนอนใต้นั่น จินตลา จินตลา อันนี้ใครบุญทอง <laughs> หลวงปู่มาตื่นมาบุญสม ทางนี้ใครเอกอันนี้เพชร ไม่ใช่ ทองเล็ก ทองเล็กนอนตรงนี้ครับ ทองเล็กนอนตรงนี้ ทางนี้ใครทางนี้ใคร บุญทวี บุญทวีโชค บุญทวีชัย บุญทวีทรัพย์ พักผ่อนหย่อนใจสบายสบาย เด็กวัดโป่งชัยครับ ทางนี้อีกสองเหมียวใครนั่นน่ะ ใครนอนน่ะดามหางกวักกับ สาวหล่อ สาวหล่อนอนกับดามหางกวัก <laughs> ดามหางกวักกับสาวหล่อ ทางนี้ใครสีนวล สีนวลได้ยินเสียงหลวงปู่มาแอะแอะแอะ สีนวล อาสีนวล อ้าว เล่นกันแล้ว ทางนี้มีใครอีกโอ้ใครนอนอยู่นี่ ใครนอนอยู่กินข้าวแม่นะกินอาหาร อาหารเม็ดลูกอาหารเม็ด กินก่อนกินก่อน <laughs> มาทางนี้ดูเจนวรัตน์สิ เจนวรัตน์นอนไม่สนใจใครละนอนคนเดียวดีกว่า อยู่บนโต๊ะใต้ต้นไม้นี่คนเดียวสบายใจ เจนวรัตน์ <laughs> เจนวรัตน์ หลวงปู่ขอนำภาพเด็กๆเหมียวเหมียวเด็กน้อยเด็กวัด ในยามบ่ายๆพักผ่อนหย่อนใจให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะขอ อำนวยพรให้ทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาน้องเหมียว จะมีความสุขสมปรารถนาทุกกันทุกคนทุกท่านเถิดสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ คลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ นวรัตน์ นวรัตน์